วันนี้ขอนำพาทุกท่านไปเที่ยวชมกัจจิวัตตวิหารหมู่บ้านแมคันเลเขตคอ บางทีเรียกว่าทิพทุตตมาราม ตำนานกล่าวไว้ว่าพระเจ้าปรกมพหูที่ 6 แห่งอาณาจักรโกเต โปรดให้สร้างเทวาลัยถวายเทพวิษณุบริเวณนี้ ครั้นพุทธศักราช 2322 พระปัลลัตตระปุญญสารเถระได้เดินทางมาจากแคนดี้ เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ได้ก่อตั้งศูนย์กลางการศึกษาของพระภิกษุสามเณรชื่อว่า คุณรัตนมุดลิธารามปิริเวนะ สำหรับของดีวัดนี้คือพระวิหารซึ่งสร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมสมัยใหม่